สวัสดีค่ะพี่เป้ค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาชิมนี่เลย จาจังมยอนจาก Happy Chef เปิดออกมาแล้วแบบน่าทานมากๆนะคะ เป็นเส้นบะหมี่ดูดีมากๆ เป็นบะหมี่สไตล์เกาหลีนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาคลุกเคล้าตัวเส้นบะหมี่กับซอสจาจังมยอนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ดูแบบน่าทานมากๆเลย แล้วนี่ก็คือเนื้อไก่นะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ พอดีคำ นอกจากเนื้อไก่แล้วก็จะมีแครอทนะคะ เป็นผักที่มีมาให้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ อืม ไปคำแรกนะคะ อื้อหือ เส้นมันนุ่มนะคะ คือความนิ่มนุ่มแบบนี้คือมันกำลังดี ไม่ได้เละแล้วก็ไม่ได้แข็งนะ รสชาติซอสก็อร่อยนะคะ ออกแบบเค็มๆหวานๆนิดๆนะคะ อืม ฟินอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อไก่กันบ้าง อืม อืม เนื้อไก่คือนุ่มนะ นุ่มใช้ได้เลย คือ คือดีอ่ะ จัดว่าเป็นเนื้อไก่ที่ดีเลยนะคะเนี่ย นุ่มมากๆ อืม ใครอยากจะลองชิมนะคะ ก็หาซื้อกันได้นะคะ ที่เซเว่น พี่เป้ซื้อมาอยู่ที่กล่องละ สี่สิบเก้า บาท ถ้ายังไงคลิปนี้ต้องขอตัวไปทานต่อให้หมดก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ